ช่วงนี้นะคะก็ต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะยังเตือนทั่วทุกภาคมีฝนตกหนัก ทะเลฝั่งอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ ส่วนพายุเนพาตักก็ยังส่งผลกระทบที่ไต้หวัน ผู้ที่จะเดินทางก็ควรที่จะตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะเดินทางค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าในระยะนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร ตาก กาญจนบุรี จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ขอให้ประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังอันตรายจากปริมาณฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีฝนตก และก็มีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรง มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กที่มีขนาดน้อยกว่า สาม วา ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ สำหรับพายุไต้ฝุ่นเนพาตัก ด้านมหาสมุทรแปซิฟิก มีแนวโน้มเคลื่อนตัวผ่านเกาะไต้หวัน และมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีน ในช่วงวันที่ แปด ถึง เก้า กรกฎาคม ขอให้ประชาชนที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะเดินทางด้วย ซึ่งพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ